บทที่44 อองมัง รก ชองรีกา ซัน ทเวออิด เคลียร์ให้เข้าที่ แนมแซ กลิ่นเหม็น โซอึม เสียงดัง คเวจอก ปลอดโปร่ง พอรีพอรยอ ทิ้ง ชีอูชีวอ เก็บ เคลียร์ ฮวันกี ถ่ายเทอากาศ พเยกีมุล ของเสีย พเยซู น้ำเสีย พเยยู น้ำมันเสีย พุนนโย แพชอนมุล มูลสัตว์ ฮวันพุงกี พัดลมระบายอากาศ ซนซูเร รถเข็นของ อินรยุนชา รถเข็นทราย ซาดารี บันไดย้ายได้ มาแด กระสอบ พากูนี ตะกร้า พีนินกึน เชือกไวนิล ฮยูอบ เงินชดเชย ป่วยยังได้เงิน